ลองขวา
Dropping a smoke.
แดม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 
ผมตายเกิดได้
Have one of these. Your duty is not.
หลังกล่องครับหลังกล่อง
หลังไปหลัง
หลังกล่องกับ heaven หลังกล่องกับ heaven
One enemy remaining.
พูดได้พูดได้
Last player standing.
โดดโดดนะพี่โดด
I'll see you in a minute.
ลองเล่นตัวใหม่กันหรือยังครับทุกคน CLOVE หรือว่า <laughs> หรือว่า CLOVE นั่นเองนะครับ agent ใหม่ที่เป็นสาย smoke ลุยกับเพื่อนได้ดีคล่องแคล่วว่องไวนะ บอกเลยเล่นสนุกมากๆ สามารถแบบเป็นตัวแบกทีมได้เลยนะครับ ผมเล่นลงแรงครั้งแรก กดไป สามสิบหก kill บอกเลยว่ามันเดือดมากๆนะ อ่านี่ให้ดูหลักฐานก่อนเดี๋ยวจะหาว่าตั้งชื่อคลิปโม้อีก และในคลิปนี้จะมีสอนวิธีการปลดล็อกทุก agent ด้วยนะครับ รวมถึง agent ใหม่ด้วยนะ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์แล้วไปดูกันเลย และนี่เลยร้านเติมเกมที่เกมเมอร์ Valorant เลือกใช้ ถูกกว่าเติมเอง สิบเปอร์เซ็นต์ต้องที่นี่เลย Richman Shop เติมถูกผ่อนได้เข้าไวใน ห้า นาที เพียง search คำว่า richmanshop dot com เลือกเกม Valorant และแพ็กที่ต้องการ ใส่ Riot ไอ ดี และเลือกวิธีการจ่าย สด รูด หรือจะผ่อนก็ได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมกดยืนยัน และหากมีเหรียญ Richman Coin ก็สามารถใช้เป็นส่วนลดได้ตรงนี้เลย แล้วทำการชำระเงิน เมื่อชำระเงินเสร็จแล้วให้กดยืนยัน วี พี ของคุณจะเข้าภายใน ห้า นาทีนั่นเอง หากประสบปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถทักไลน์โดยมีแอดมินพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม Valorant แบบง่ายๆ ในราคาถูกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้แล้วที่ Richman Shop ตอนเริ่มเกมผมมีปัญหานะครับ คอม restart เองนะ กว่าจะเข้ามาเนี่ยเพื่อนก็เริ่มเกมไปแล้วครับ
เน็ตพังเลยเน็ตพัง
โดนแท็บ
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ข้างบน
ผมโดนแท็บฝากเก็บการให้ด้วยพี่
อ้าว
Spike down A.
มันได้ปืนนะครับเรา
One enemy remaining.
เข้าบนขวาเข้าบนขวาที่ติ๊กที่ติ๊กที่ติ๊กล่าสุด
นะครับ รีคอมมานะครับ เกมมันหลุดนะ
ไม่เจริ
ได้พี่
กระโบตัว
แอร์โบตัว
อยู่ตรงนี้ประมาณนี้ครับ
ติดแถบไหมมีแถบไหม
มีครับมีพี่ที่ผมตึกสีเขียว
อยู่ที่ไหน
ใช้สองตัว
อีกตัวอีกตัว
รออยู่แล้ว
Last player standing.
บอกเลยเอาไปลงแรงครั้งแรกยังเก้ๆกังๆอยู่นะครับ ใช้อะไรไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยคล่องมือเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้คนดูเห็นเนาะว่ามันแบบเออเพิ่งหัดเล่นตัวใหม่ลงแรงนะครับ
No peeking.
บอกทำไมอีกลง
รอแป๊บรอแป๊บ
โอเคพี่รอ
แต่เช็คไม่ให้แต่เช็คไม่ให้เผื่อมีคนเล่น
Your duty is not over. That was weird.
มาแล้วผมมาเอ้ยอันตีอันตีอันตี
เป็นตัวหนึ่ง heaven ตัวหนึ่ง heaven ตัวหนึ่ง
Reloading.
เข้าปะเข้า
Satchel out.
ทำได้สี่ตัว
โอ้ไม่โดน ไม่โดน
One down. Drop in a
thirty seconds left.
ลองสกิลเอ้ยลองซีดี
Spike planted.
ไป heaven ไม่ได้อะเรื่องของนี้
มามาสกิน
ดันแล้วมาตัวหนึงดัน main มาตัว
Drop in a smoke.
สองตัวสองตัว
One enemy remaining. Last player standing.
สวาน
ผมมานะมา
Drop in a smoke. Scout destroyed.
มันมี ulti นะพี่เรา
ขวาพี่แผ่นขวาแผ่นขวา
ลองโดน ulti
ใส่รู้ปะ
Hawk out.
เอ่อ on air on air
เพื่อไม่ให้ดูน่าเบื่อนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เริ่มปรับตัวได้เลยดีกว่าครับ
Get out of my way. Drop in a smoke.
แปด
ระเบิดติดจบแล้ว
Have one of these. Dropped.
ลองหิวได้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 
อยู่แล้ว
เลท heaven เลยครับ
เนี่ยมันมีกล้องข้างบนด้วย
ดันมา
โอ้โห
Spike
ข้างหลัง
down A.
โอเมนอีกตัวข้างหลังโอเมนข้างหลังวางมาข้างหลัง
อยู่เว้นนะระวังอยู่แต่
Refreshing.
Spike drop เหรอ
Reloading.
ใช่พี่โอเมนอยู่แล้ว
One enemy remaining. Last player standing.
Low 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 ตัวนี้
Last player standing.
หกหกสิบพี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบอยู่ซ้ายแล้วอยู่ซ้าย
มันวิ่งมันวิ่ง
ซ้ายมือ
เมน
มีแท็บมีแท็บ
ลองแท็บนะ
อยู่ซ้าย
อะไรพี่
ถ้าตัวใหม่ยิงไม่ได้ภายใน สิบสอง หรือ สิบสาม วินะ นั่นแหละจะตายแบบเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดใหม่นะ
Satchel out. Sleep
อยู่อยู่ไอ้โบไอ้โบชุบนั่นแหละนั่นแหละ
ผมผม one way ให้ได้ปะ one way one way
One enemy remaining.
One way ละ
เมนติ
Seek them out. Found one. My
เดี๋ยวแบนนั่นนะ
มันกู้ไม่ได้ผม one way
Not ready yet.
ไม่ได้ก็ไม่ได้ใช่ใช่
one way one way สวยเนี่ยตายแล้วโคตรมีประโยชน์ ไม่ต้องเล่นแล้ว ตายอย่างเดียว
Drop in a smoke.
ผมมาไปลองได้ลองได้ลองได้
ใกล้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 มากใน smoke
ขวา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 
Spike down mid.
สามสองตัว
Can't use that.
เน็ตเน็ต
ซ้ายใกล้ซ้ายใกล้เป็นเลส
เอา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 
เดินติด
อันติได้
อืมผมหันเป้าไม่ทัน
Player standing.
หลังเข้าหลังเข้า
Spike down A.
ดิ้งดิ้ง low มาก
No charges.
การเดียนเม็ดเดียว
No peeking.
One enemy remaining.
น่าจะซีทีครับซีทีอยู่หน้าพี่รุดเลย
Last player standing.
Back like I never left.
Thrifty.
Just simple economic. I'm kidding.
สวยครับสวย
I'm terrible with money.
ยานาคาดจริงๆเหรอพี่
Last round in.
Get out of my way.
ใกล้มา
ขอเก็บเอา
วางกลาง
เฮ้ยไม่โดน
ไม่ทันได้เก็บเอา
ผมว่าวิ่งเอไหมครับมันน่าจะรู้แล้วปะนี่แท็บบีแท็บบีแท็บบี
อ่ะโยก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 
ยี่สิบวิพี่ยี่สิบวิ
วิ่งเอเลยวิ่งเอเลย
ต้องวิ่งเว้นไปเว้นไปเว้นไปเว้นเร็วสุด
ไม่น่าทัน
วิ่ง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 เว้นเอ
ถ้าวิ่งไปถึง
ทัน
ไม่ทันเหรอ
Healing you.
Ten seconds left.
ไม่น่าทันตัวดี
วางได้ไหม
โอ้โห
Spike down
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคิดนานไปหน่อย
A.
Fire in the hole!
ระวังซีทีเดี๋ยวแถวๆจานเฮเว่นเป็นตัวหนึ่ง
หมาได้เพื่อนตามหมาปะ
ยังไม่ได้วาง
No peeking.
ในใจตัวนึง
Spike planted.
ไม่โดนไม่โดนเพื่อนไม่โดนหมากัด
อยู่ซ้ายซ้ายใกล้ครับมีแฟลชลูกหนึ่ง
ใครสายใกล้ไหน
ซ้ายใกล้
Last player standing.
มาร์กหน่อยอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ล่าสุดอยู่แหลมกับตรงนี้
No peeking.
ไม่ได้ครับผมพลาด
เอ้ยซีทีดัน
Spike planted.
Reloading. No bother. Skedaddle off.
Last player standing.
ไม่ได้ครับ
อ่า ปิ้วปิ้ว
เฮเว่นหนึ่งเอไซหนึ่ง
ซ้ายครับซ้ายมือ
One enemy remaining.
เออดรอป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 เฮเว่น
Refreshing.
ซ้ายใกล้ซ้ายใกล้ล่าสุด
ในสมองในสมอง
สวย
เฮ้ยยินเสียงแล้ว
Defuse the spike.
เอเหรอ
ใช่ใช่เอเลย
retake ได้นะ ถอยมาได้
เดได้ไป
ผมตายเกิดได้
อุ้ยเฮเว่นดันมาแดมตัวหนึ่ง
Spike planted. Last player standing.
หลังตัวหลังตัว
Sorry.
โดนทุกอย่างเลย
Fire in the hole!
โอ้โหร้อยสอง
No peeking.
โทษทีวะ
โอเมนวาร์ปซีทีซีทีตัวหนึ่งครับ
คุณเล่นอยู่นี่
ซีที
Back like I never left. Opponent killed.
ไปโบ
Spike planted.
ในไซส์สองตัวพี่ล่า
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
Remaining.
จบครับ
เชี่ยพี่เอายี่สิบคิวเลยเหรอ
เอ้ย นี่มันคือ smoke list ว่ะเอ้ย control list ผสมกับ duelist
Help a girl out, would ya?
ผมบอกเลยเหมาะกับคนเล่น Reyna แล้วชอบหม่งอ่ะ ตัวเนี้ย
นั่นแหละคุณสมบัติของผมเอง
ใครที่เล่น Reyna แล้วชอบหม่งนะ ผมว่าตัวนี้ช่วยได้นะครับ แล้วมีประโยชน์ต่อทีมด้วย
เกมกลางเฮ้ยมิด
ใกล้พี่ใกล้ระวังใกล้แล้ว
smoke ดี
Healing.
เยอะมากนี่
Not ready yet. Stand down. My ultimate is ready.
ไม่รู้ว่า mid ว่าไปไหน
เคโอโยกโยกกลับไปแล้วไป mid นะ
กระหลัดกระหลัดตัว
ไม่เป็นไร
หลังตัวนึง
One enemy remaining.
อยู่นี่
ท้ายกระหลัด
Spike down.
อยู่กับผมอยู่ เออ สวย
แรมแรมเยอะแรมเยอะแรมเยอะเล่นแรมเล่นแรม
เย็นเข้าไปเล่นเยอะ
ตายน้องให้ไม่มีไม่มีแรมหมดเลยเดี๋ยวพี่หมาให้
เฮ้ยลงท่อตัวนึงขึ้นขึ้นบนขึ้นบน
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ข้างหลังข้างหลังพี่สกาย heaven
มันขึ้น heaven หนึ่งนะ
Cypher heaven spike down
ulti ได้ไหม
Spike down A.
Not ready yet.
ลองเดินไปซีที
โยกได้
No peeking.
หลังที่รุดตัวนึง
ระเบิดสอง
เฮ้ยไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ low ข้างบนอ่ะ low Cypher Cypher low Cypher low
เฮ้ยมันอยู่ใน smoke วะ
เหมือนเข้าสกรีนระวัง
One enemy remaining.
จะเป็นปะ
Heaven heaven
smoke screen อ่ะ
อันนี้ผมแบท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 
ไม่ซีทีก็สกรีน
น่าจะ screen screen
Low low ตัวเนี้ย
บ้านเราแล้วเปล่า
ว่า elbow
แฟดมีแฟดเช็คมีแฟดเช็ค
Heaven อยู่ heaven
ขวาใกล้
สวยแปดสิบเอ็ด
ลองขวา
Dropping a smoke.
แดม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 
ผมตายเกิดได้
Ready. Have one of these. Your duty is not.
หลังกล้องครับหลังกล้อง
หลังป้ายหลัง
หลังกล้องกับ heaven หลังกล้องกับ heaven
One enemy remaining.
กูได้กูได้
Last player standing.
โดดโดดนะพี่โดด
I'll see you in a minute.
สุดเบิร์ด
อืมอย่าเพิ่งไปตายทีละคน
Last player standing. Spike planted.
Spike down A.
กี่ตัวกี่ตัว
Have one of these.
One enemy remaining.
Back like I never left. Who's got the snacks?
ไม่บักโคตรเสียเปรียบเลยไม่บักเนี่ยคุยยากชิบหาย
Ken. Reloading. Refreshing. Grenade.
Here.
Satchel out. Hawk out. Hawk out. Dropping satchel out.
Flawless.
Nice.
Taken out.
Last player standing. Team eight.
Time to no peeking. Got him. Killed their own kill. Squad. Satchel out. Hawk out. Reloading. Right here. Reloading. Here, catch.
โอ้ย
I know exactly.
Spike down A. Last player standing.
Enough. I got the spike. No peeking. Not ready yet.
Ten seconds left. One enemy remaining.
My ult's ready. Seek them out.
เอ้า พลาด พลาดเอ็น
Found one.
ที ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Critical hit.
One enemy remaining. Spike down mid.
Spike drop. Together together.
Here, catch.
Everyone is off, Daisy.
Thirty seconds left.
I shot some.
Spike down B.
I got the spike.
One enemy remaining.
โดนได้โดนได้
Spike planted.
สวย
No peeking. Have one of these. Down you go.
Wow, my eyes are down.
Drop in a smoke.
Thirty seconds left.
Target down.
Spike down B. One enemy remaining.
My ult refreshing. I can't use that.
Defenders win.
Let's go สามสิบหก kill อ่ะทุกคน แม่งทำลายสถิติผมว่ะ <laughs> ไม่ได้ยิงสามสิบตัวนานแล้วนะฮะ เอาเรื่องไว้ตัวใหม่ โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการปลดล็อกทุก agent นะครับผม แล้วรวมถึงตัวใหม่ด้วยนะ เออทำให้คุณเล่น agent ทุกตัวใน Valorant ได้นะครับ นี่ครับ พี ซี Xbox Game Pass นะครับ เข้า Xbox ของ Windows คุณเลย พิมพ์ว่า Xbox เนี่ยใน search ได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ลอง search เข้าผ่าน Google ก็ได้นะครับ นี่ของผมก็เนี่ยเข้าง่ายนะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมตอนนี้นะครับ เขาก็จะให้คุณเนี่ยเสียเงิน เก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่า เข้าร่วมเลยนะครับ ของผมสมัครไว้อยู่แล้วเนาะ ก็แล้วก็กดแบบทำการชำระเงินอะไรไปไม่น่ายากนะครับ อ่า พอชำระเงินเสร็จให้มาที่ Riot Game นะครับ อ่า เข้าของ Valorant นะ เออ แล้วก็ตั้งค่านะครับ ล็อกอินให้เสร็จแล้วก็ตั้งค่านะ ก็จะเป็นข้อมูลของ ไอ ดี เรานะครับ มาที่ Connected Account นะครับผม อ่า แล้วก็เชื่อมกับ Xbox Pass แค่นี้เองนะครับ ก็กดเชื่อมเนี่ยเขาก็จะเป็นการแบบให้ล็อกอินรหัส Xbox Pass ที่เราสมัคร เอ่อ เสียเงินไปนะครับ อ่า แค่นี้ก็เชื่อมกันแล้วนะ แล้วก็เข้าเล่น Valorant ได้ปกติเลย หรือถ้าใครเข้าแล้วยังไม่ได้เนี่ย ลองมากด เอ่อ unlink นะครับ unlink เนาะ ลองกด unlink แล้วก็เชื่อมใหม่ดูนะครับ ถ้าเชื่อมต่อลิงก์กันสำเร็จกับ Xbox Pass นะครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์นี้มานะ สังเกตง่ายๆนะครับ บวก เอ็กซ์ พี การแข่งขันนะ แล้วก็ปลดล็อก agent ทั้งหมดนะครับ นี่เล่น agent ทั้งหมดได้เลย แถมยังเล่นเกมใน Xbox Pass ได้ด้วยนะครับ เขาไม่ได้จ่ายผม แต่ผมอยากจะแนะนำทุกคนนะครับ สิ่งดีๆเนาะ ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ